สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับจากทางด้านฮัสซัน นัสรัลเลาะห์ผู้นำของฮิซบอลเลาะห์นั้นได้กล่าวระหว่างการปราศัยผ่านทางสถานีโทรทัศน์พร้อมระบุกลุ่มของเขาจำเป็นที่จะต้องตอบโต้โดยบอกว่าอิหร่านพบว่าตนเองนั้นจำเป็นต้องตอบโต้และศัตรูกำลังอยู่ในภาวะที่หวาดกลัวอย่างมาก ผู้นำฮิซบอลเลาะห์นั้นกล่าวนะครับว่ากลุ่มของเขาและอิหร่านจำเป็นต้องตอบโต้อิสราเอลไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรก็ตามตามหลังเหตุลอบสังหารฟูอาดซุกผู้บัญชาการทหารฮิซบอลเลาะห์และอิสมาอิลฮานิเย่ผู้นำกลุ่มฮามาสการลอบสังหารทั้งสองคนโหมกระพือสร้างความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งระดับภูมิภาคและสงครามเต็มรูปแบบระหว่างอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์ซึ่งยิงตอบโต้ขู่ข้ามชายแดนแทบทุกวันนับตั้งแต่พวกนักรบปาเลสไตน์ฮามาสพันธมิตรของฮิซบอลเลาะห์บุกโจมตีเล่นงานอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านในส่วนของฮัสซัน นัสรัลเลาะห์นั้นบอกว่าฮิซบอลเลาะห์จะแก้แค้นเพียงลำพังหรือว่าในบริบทของการตอบโต้อย่างเป็นปึกแผ่นของอักษะทั้งมวลของกลุ่มต่างๆที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านในภูมิภาคไม่ว่าผลที่จะตามมาจะเป็นอย่างไรภูมิภาคนี้กำลังเผชิญกับอันตรายอย่างแท้จริงปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในย่านชานเมืองทางตอนใต้ของกรุงเบรุตสังหารฟูอาดซุกผู้บัญชาการทหารระดับสูงของฮิซบอลเลาะห์ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกับที่ปรึกษาทางทหารของอิหร่านนายหนึ่งและพลเมืองอีกห้ารายจากนั้นในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมทางด้านอิสมาอิลฮานิเย่ผู้นำทางการเมืองของฮามาสก็ถูกสังหารในเหตุโจมตีกรุงเตหะรานซึ่งกล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของอิสราเอลอย่างไรก็ตามอิสราเอลไม่ออกมาแสดงความเห็นโดยตรงต่อเหตุลอบสังหารดังกล่าวนะครับซึ่งนัสซัน นาสรัลเลาะห์นั้นก็บอกนะครับว่าการตอบโต้ของเรานั้นกำลังเริ่มต้นขึ้นนะครับและนี่ก็เป็นเป้าหมายที่พวกเขานั้นจะดำเนินการแล้วก็มีการรายงานข่าวนะครับล่าสุดนั้นฮิซบอลเลาะห์ก็ได้มีการส่งโดรนจำนวนหนึ่งนั้นเข้าไปยังพื้นที่ของอิสราเอลในแถบภาคเหนือพร้อมย้ำจะคงมีอีกในอนาคตด้านผู้นำของกลุ่มนั้นก็แถลงชัดนะครับพร้อมที่จะจับมือกับทางด้านอิหร่านแล้วก็เยเมนรวมถึงเลบานอนในการตอบโต้โดยทางด้านกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ของเลบานอนได้ออกเปิดเผยว่ามีการยิงโดรนโจมตีจำนวนมากไปที่ฐานทัพทหารสองแห่งใกล้กับเมืองอาร์ฟทางตอนเหนือของอิสราเอลและยังโจมตีรถทหารของอิสราเอลในอีกสถานที่หนึ่งด้วยขณะที่ทางด้านกองทัพอิสราเอลก็ได้ออกแถลงการระบุว่าสามารถระบุโดรนของศัตรูได้หลายลำขณะบินมาจากเลบานอนและมีการสกัดกั้นได้อีกหนึ่งลำขณะที่ทั่วเมืองอาร์ฟมีเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นแต่แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นเพียงการเตือนภัยล่วงหน้าเท่านั้นกองทัพระบุด้วยว่ากองทัพอากาศของอิสราเอลก็ได้โจมตีฐานทัพของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์สองแห่งในเลบานอนตอนใต้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของอิสราเอลรายงานมีการอพยพพลเรือนที่บาดเจ็บเจ็ดรายไปยังโรงพยาบาลทางตอนใต้ของเมืองชายฝั่งฮานิยาซึ่งเมื่อสอบสวนเบื้องต้นพบว่าการบาดเจ็บดังกล่าวนั้นเกิดจากเครื่องบินสกัดกั้นที่พลาดเป้าและตกลงสู่พื้นจนทำให้พลเรือนได้รับบาดเจ็บหลายรายขณะนี้เหตุการณ์ดังกล่าวยังอยู่ในระหว่างการพิจารณารายละเอียดต่อไปนะครับขณะเดียวกันนั้นทางด้านนัสซัน นัสรัลเลาะห์ผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ก็ยืนยันนะครับว่าพวกเขาจะดำเนินการตอบโต้ทางด้านอิสราเอลอย่างสาสม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ